Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะทุกคน วันนี้พี่จะมาทำภารกิจวิญญาณ อันที่สองนะทุกคน ที่พี่ไปเจอมาเนาะก็คืออันนี้ ให้น้องๆวาร์ปมาที่ชีไรนะเกาะชีไรนะทุกคนพอน้องๆวาร์ปมาปุ๊บโดดลงจากแท่นวาร์ปมาถ้าน้องมาตรงเรือนี้น้องๆจะเห็น บ่อปลา ตกเลย น้องๆจะต้องตกมันให้ได้นะอย่างน้อยหนึ่งตัว ปึ๊บ พอน้องๆตกได้มันจะเข้า cutscene น้องๆจะเจอกับวิญญาณของ Ipe นะทุกคนเหมือนว่าเขาจะให้เราไปตามหา ของบางอย่างที่ถูกปลากินเข้าไปนะซึ่งพี่ให้น้องๆวาร์ปมาที่จุดนี้นะทุกคนตรงเกาะตรงนี้วาร์ปมาที่นี่ แล้ววิ่งไป โอเค นะตรงนี้นะทุกคนน้องๆจะเห็นว่ามีนกอยู่ที่ท่าเรือใช่ไหมให้น้องๆใช้กดขนนกเลย กดใช้ขนนกนะ เสร็จแล้วมันก็จะมีปลาเกิดขึ้นมาน้องๆจะต้องตกปลาพวกนี้ให้ได้พอน้องๆตกไปเรื่อยๆน้องๆมันจะมีของ ชิ้นหนึ่งนะ ที่ขึ้นมาพร้อมกับปลา ตกกันเลย
おお、なかなかの収穫だな。
ได้แล้วน้องๆ ของชิ้นนี้เหมือนว่าปลามันจะกินเข้าไปนะ ถ้าพี่เดาด้วยความเดาของพี่นะ เครื่องรางป้องกันตัวของ มากิรินะทุกคนเป็นเครื่องรางของเขาเนาะพอน้องๆได้ตกแล้วได้อันนี้ปุ๊บใช่ไหม ให้น้องๆกลับไปที่เดิมทุกคน เราจะเอาของไปคืนกับ วิญญาณของอีเป้นะ
助けが必要な方がいるはずです。
ใช่นี้ไหมที่อยากได้ โอ้ใช่ด้วยนะทุกคน แล้วเราก็จะได้กล่อง PCS มานะ น้องๆเปิดหรอกน้องๆก็จะได้รับมาอีก30 Primogem นะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
とても満足です。
Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมีด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ายังมีต่อนะ เควสวิญญาณเนี่ยไม่ได้หมดง่ายๆนะ See ya.